มาครับวันนี้ ผมจะมาบอกสูตรการใช้ปุ๋ยเกล็ดยังไงให้ได้ผลในการใช้ 200% ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับผม เราก็จะใช้ร่วมกับ น้ำหมักพอด15พอดของอาจารย์พจน์นะครับผมสูตรหนึ่งนะครับผม นี่เลย หรือไม่ ก็จุลินทรีย์ ผสมจุลินทรีย์ที่เรามีตามบ้านของเรานะครับใครที่มีจุลินทรีย์อะไรก็นำมาใช้นะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาปุ๋ยเกล็ด2555 ตัวนี้นะครับ ไปผสมน้ำแล้วก็ฉีดเลย มันจะอยู่ในรูปของไนไตรนะครับ ไอตัวนี้มันจะอยู่ในรูปของไนไตรอยู่ เวลาพืชนำไปใช้พืชจะนำไปใช้ได้แค่ 2% นะครับผมแต่ถ้าเราเอาไอตัวนี้มาผสมกับน้ำหมักนะครับผม น้ำหมัก อะไรก็ช่างที่คุณมีแต่ว่าของผมมีน้ำหมักพอด15พอดของอาจารย์พจน์นะครับตัวนี้มันดีตรงที่มีจุลินทรีย์อยู่15ตัวนะครับพอดก็คือ จุลินทรีย์นะครับ ของพัฒนาที่ดินครับมีทั้งหมด15พอดนะครับ มันก็เป็นจุลินทรีย์นะครับแต่เขาเรียกง่ายๆว่าพอดนะครับผมนะ ไปใครอยากได้ก็ไปหาได้ที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับ จากที่ พอถ้าเรา นำจุลินทรีย์นะครับ มา ผสมกับ ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้นะครับ เราจะได้2เด้ง จุลินทรีย์คุณภาพเราจะได้2เด้งเด้งที่1ก็คือ ไอตัวที่25ก็คือไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจน พืชก็จะได้ใช้ ไนโตรเจนแล้วก็ จุลินทรีย์ ก็จะได้ใช้เป็น น้ำตาลนะครับ คือ2เด้งเลย ตัว25ไนโตรเจน25 55นี่ครับตัวนี้ พืชได้ใช้ด้วยจุลินทรีย์ก็ได้ใช้ด้วยนะครับผม มันมีประโยชน์ตัวนี้นะครับ ถ้าพืชได้ใช้ก็เป็นไนโตรเจนแต่ถ้าจุลินทรีย์ได้ใช้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับนะ มา คุณสมบัติก็คือเมื่อ จุลินทรีย์กับ ปุ๋ยเกล็ดมาผสมกันแล้ว จุลินทรีย์เขาจะกินปุ๋ยเกล็ดนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนจาก ใน ไนเตรต เป็นแอมโมเนียนะครับ พอมันเป็นแอมโมเนียนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เขาไปย่อยสลายหรือไปกินหรือไปขี้นี่เอง ไอตัวปุ๋ยเกล็ดนี้ เขาก็จะ เหมือนถ่ายมูลออกมานั่นแหละครับหรือย่อยสลายแหละ ถ่ายมูลออกมาแล้วก็จะเป็น เป็นสารแอมโมเนียนะครับซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้เลย 200% นะครับผม หลังจากแล้วเราก็ใช้อย่างประหยัดมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าแล้วก็จะผสมผสานกันเพราะว่า ไอ้พืชตัวนี้ ไอ้ ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้ ถ้าเราลดลงไปทางดิน ถ้าพืช ถ้ามันไม่ไปถึงรากพืช จะไม่ได้ใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเราเอามารวมกับจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์จะกินตัวนี้แล้วก็จะนำพาสารอาหารพวกนี้ครับลงไปสู่รากพืชแล้วก็ใบนะครับมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนมันจะมีชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะไม่มีชีวิตแต่ถ้าพอจุลินทรีย์มาผสมผสานกันแล้วจุลินทรีย์จะนำพาสารพวกนี้ไปแล้วก็ ต้นไม้แล้วก็จะได้รับ ประโยชน์สูงสุดทั้งทางพืชทั้งทางใบแล้วก็ทางรากนะครับผมเพราะว่าจุลินทรีย์มีชีวิตมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงพอล่มปุ๊บ ไม่มีแดดปุ๊บมันก็จะวิ่งขึ้นใบพอมีแดดปุ๊บแดดมันส่องมาปุ๊บมันก็วิ่งลงรากนะครับ นี่คือคุณสมบัติของจุลินทรีย์บวกกับปุ๋ยเกล็ดนะครับผม นี่คือคุณสมบัติที่เรา ควรที่จะนำไปใช้ในสวนของเราไม่ว่าจะเป็น คุณจะปลูกพืชอะไรก็ตามนะครับผมตัวนี้จะได้ใช้ไปเลย100 ถึง 200% มาชมวิธีการใส่นะครับใส่ยังไง เราจะใส่ปุ๋ยเกล็ดแค่3 ช้อนโต๊ะนะครับผม นี่ใส่แบบนี้เลยเอาแบบ ตวงให้เห็นเลยนะ เอา3 ช้อน1 2 3ปุ๋ยเกล็ด3 ช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำหมัก2 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำหมักอะไรก็ได้ที่เรามี ไม่ต้องเป็น น้ำหมักของอาจารย์พจน์ก็ได้นะครับผม นี่ ใช้ไปเลย2 ช้อนโต๊ะ1 2 นะ แล้วเราก็เอาน้ำ ธรรมดาน้ำเปล่าใส่20 ลิตรนะครับหมักไว้แบบนี้24 ชั่วโมงหรือ1 วันหรือเกิน24 ชั่วโมงวัน2 วันก็ได้นะครับเพื่อให้จุลินทรีย์กับ ไอตัวปุ๋ยเกล็ดทำงานนะครับให้มันย่อยสลาย อย่างน้อย24 ชั่วโมงครับถ้าวัน2 วันยิ่งดีนะครับผมแล้วก็นำไปฉีดพ่น ทั้งทางรากและทางใบนะครับบอกเลยต้นไม้เราจะ เขียวขจีขึ้นมาใบ รากจะแตกใบจะยืดนะครับเซลล์จะขยายนะครับนะ ใครไม่เชื่อก็ลองไปใช้ดูนะครับเพราะว่าผมลองใช้แล้วเห็นผลมากเลยครับเพราะผมดูคลิปจาก คลิปของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับซึ่งท่านเป็นปราชญ์ของ กรมพัฒนาที่ดินหรือพด.นั่นเองนะครับมา ใครสนใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆแบบนี้นะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้ว